สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องฟังแล้วเก็ทช่องที่จะพาทุกคนไปเจาะลึกเรื่องราวน่าสนใจต่างๆ ที่จะทำให้เราได้เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน
สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อที่น่าสนใจมาก นั่นคือ จิตคือกล้องโทรทรรศน์ของธรรมะ ซึ่งเป็นการเปรียบเทียบที่ลึกซึ้งและน่าคิดมากทีเดียวครับ
ใช่ค่ะ เมื่อเราพูดถึงกล้องโทรทรรศน์ เราคิดถึงเครื่องมือที่ช่วยให้เราสามารถมองเห็นสิ่งที่อยู่ไกลออกไป มองเห็นดวงดาวที่อยู่ห่างไกลนับล้านกิโลเมตร และสำรวจความลึกลับของจักรวาล
ถูกต้องครับ และจิตใจของเราก็เปรียบเสมือนกล้องโทรทรรศน์ที่มีประสิทธิภาพสูงมาก ที่สามารถสำรวจและค้นพบความจริงของธรรมะได้ แต่ปัญหาคือกล้องโทรทรรศน์ตัวนี้ของเรามักจะไม่ได้รับการปรับแต่งที่ดีพอครับ
นั่นเป็นจุดสำคัญมากเลยค่ะ เหมือนกับกล้องโทรทรรศน์ที่ไม่ได้ปรับโฟกัส ภาพที่เราเห็นจะไม่ชัดเจน อาจจะเบลอหรือบิดเบี้ยว จิตใจที่ไม่ได้ฝึกฝนก็เช่นกัน มันจะไม่สามารถมองเห็นความจริงได้อย่างชัดเจน
ใช่ครับ และการที่จะทำให้จิตเป็นกล้องโทรทรรศน์ที่ดีได้นั้น เราต้องเริ่มจากการทำให้จิตใจสงบก่อน เหมือนกับการติดตั้งกล้องโทรทรรศน์ในที่ที่ไม่มีการสั่นสะเทือน ถ้าฐานของกล้องโทรทรรศน์ไม่มั่นคง ภาพที่ได้จะสั่นไหวไม่ชัดเจนครับ
การทำสมาธิก็เป็นเหมือนการสร้างฐานที่มั่นคงให้กับจิตใจของเรา เมื่อจิตสงบแล้ว เราจะสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ ได้ชัดเจนขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการมองเห็นความจริงในตัวเราเอง หรือความจริงของโลกภายนอก
และเมื่อพูดถึงการปรับแต่งกล้องโทรทรรศน์ เรายังต้องปรับเลนส์ด้วย ในธรรมะเลนส์ก็คือปัญญา การมีสติ และการเข้าใจหลักธรรมอย่างถูกต้อง ถ้าเลนส์เก่าหรือเสียหายก็จะมองไม่เห็นอะไรได้ชัดเจนครับ
ปัญญาในทางพุทธศาสนาก็เปรียบเสมือนเลนส์ที่มีความละเอียดสูงที่ช่วยให้เราสามารถมองเห็นอริยสัจสี่ได้ชัดเจน มองเห็นทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของพุทธธรรม
ที่น่าสนใจคือกล้องโทรทรรศน์ที่ดีจะมีการซูมได้หลายระดับ จิตที่ฝึกฝนแล้วก็เช่นกัน สามารถซูมเข้าไปดูรายละเอียดเล็ก ๆ ของจิตใจตัวเอง เห็นความคิด ความรู้สึกที่เกิดขึ้นและดับไป หรือซูมออกไปดูภาพใหญ่ของชีวิตและความเป็นไป
การปฏิบัติวิปัสสนาก็เปรียบเสมือนการใช้กล้องโทรทรรศน์ซูมเข้าไปดูความจริงอย่างละเอียด เราจะเห็นว่าสิ่งต่างๆ ล้วนเป็นไปตามธรรมชาติของการเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป ไม่มีอะไรที่เที่ยงแท้และคงอยู่ตลอดไป
และเมื่อเราฝึกฝนจิตใจให้เป็นกล้องโทรทรรศน์ที่ดีแล้ว เราจะค้นพบว่าความสุข ความทุกข์ ความโกรธ ความโลภ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเพียงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในจิตใจ ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเราครับ
นี่เป็นจุดที่สำคัญมากค่ะ เมื่อเราเริ่มมองเห็นอย่างนี้แล้ว เราจะไม่ไปยึดติดกับอารมณ์หรือความรู้สึกต่างๆ มากเกินไป เหมือนนักดาราศาสตร์ที่มองดูดวงดาวผ่านกล้องโทรทรรศน์ เขาไม่ได้ไปยึดติดกับดวงดาวที่เขาเห็น แต่เขาเฝ้าสังเกตและเรียนรู้
ใช่ครับ และที่สำคัญคือกล้องโทรทรรศน์ที่ดีต้องมีการบำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอ จิตใจก็เช่นกัน เราต้องฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง ทำสมาธิเจริญสติ และศึกษาธรรมะเป็นประจำครับ
การบำรุงรักษาจิตใจนี้ไม่ใช่แค่การนั่งสมาธิในเวลาที่กำหนดเท่านั้น แต่รวมถึงการมีสติในชีวิตประจำวันด้วย การตื่นรู้ในทุกขณะที่เราทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการกิน การเดิน การทำงาน หรือแม้แต่การหายใจ
และเมื่อจิตเป็นกล้องโทรทรรศน์ที่ดีแล้ว เราจะมองเห็นกฎแห่งกรรมได้ชัดเจนขึ้น เห็นว่าการกระทำทุกอย่างล้วนมีผลตอบสนอง การทำดีย่อมได้ดี การทำชั่วย่อมได้ชั่ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยไม่มีเหตุผล
สิ่งที่น่าทึ่งอีกอย่างหนึ่งคือ เมื่อเราใช้จิตเป็นกล้องโทรทรรศน์อย่างชำนาญแล้ว เราจะเริ่มเห็นความเชื่อมโยงของสิ่งต่างๆ ในจักรวาล เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเกี่ยวข้องกัน ไม่มีอะไรที่แยกออกจากกันได้อย่างสมบูรณ์
นี่คือสิ่งที่พุทธศาสนาเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท เมื่อเราเห็นความจริงข้อนี้แล้ว เราจะเข้าใจว่าความทุกข์ของเราเกิดจากการไม่เข้าใจความเชื่อมโยงนี้ การยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของภาพใหญ่
และที่สำคัญมากคือ กล้องโทรทรรศน์ที่ดีที่สุดต้องสะอาดใสไม่มีฝุ่นละอองปกคลุม จิตใจก็เช่นกัน ต้องปราศจากกิเลสตัณหา ไม่มีโลภะโทสะโมหะมาปกคลุม เมื่อนั้นเราจะเห็นความจริงได้อย่างแจ่มใส
เมื่อเราทำให้จิตใจสะอาดใสนี้ทำได้โดยการปฏิบัติตามหลักศีล สมาธิ ปัญญา ศีลช่วยให้เราไม่ทำสิ่งที่จะทำให้จิตใจเศร้าหมอง สมาธิช่วยให้จิตใจมั่นคงและเป็นสมาธิ ส่วนปัญญาช่วยให้เราเห็นความจริงอย่างถูกต้องครับ
น่าคิดว่านักดาราศาสตร์ใช้กล้องโทรทรรศน์เพื่อสำรวจจักรวาลภายนอก แต่เราใช้จิตเป็นกล้องโทรทรรศน์เพื่อสำรวจจักรวาลภายใน ซึ่งกว้างใหญ่และลึกซึ้งไม่แพ้จักรวาลภายนอกเลย
ใช่ครับ และการสำรวจจักรวาลภายในนี้จะนำไปสู่การค้นพบสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นคือการรู้แจ้งในธรรมชาติที่แท้จริงของตัวเรา การเข้าใจว่าสิ่งที่เราเข้าใจผิดว่าเป็นตัวเรานั้น ที่จริงแล้วเป็นเพียงกระบวนการที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาครับ
เมื่อเราเข้าใจจุดนี้แล้ว ความทุกข์จากการยึดมั่นถือมั่นจะค่อยๆ หายไป เหมือนกับเมื่อเราเข้าใจว่าสิ่งที่เราเห็นในกล้องโทรทรรศน์เป็นเพียงภาพแสง เราจะไม่ไปยึดติดกับมันมากจนเกินไป
และสิ่งที่งดงามของการใช้จิตเป็นกล้องโทรทรรศน์คือ ยิ่งเราฝึกฝนความสามารถในการมองเห็นก็ยิ่งเพิ่มขึ้น ไม่เหมือนกับกล้องโทรทรรศน์ที่มีข้อจำกัดทางเทคนิค จิตใจที่ฝึกแล้วสามารถพัฒนาได้ไม่มีขีดจำกัดครับ
นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้การปฏิบัติธรรมเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น เพราะเป็นการเดินทางสำรวจที่ไม่มีจุดจบ ทุกครั้งที่เราฝึกฝน เราจะค้นพบสิ่งใหม่ๆ เกี่ยวกับตัวเราเองและโลกรอบตัว
ทั้งหมดนี้ทำให้เราเข้าใจว่าทำไมพระพุทธเจ้าจึงเปรียบเทียบการตรัสรู้เสมือนกับการเห็นแสงสว่าง เพราะเมื่อจิตใจกลายเป็นกล้องโทรทรรศน์ที่เป็นสมณะสมุทัย
ก่อนที่เราจะจบการสนทนาวันนี้ เราอยากให้ทุกคนลองคิดดูว่า จิตใจของเรานั้นเป็นกล้องโทรทรรศน์ที่อยู่ในสภาพอย่างไรบ้าง มีสิ่งใดบ้างที่ทำให้เราไม่สามารถมองเห็นความจริงได้อย่างชัดเจน
และเราจะทำอย่างไรเพื่อปรับปรุงกล้องโทรทรรศน์ตัวนี้ให้ดีขึ้น เพื่อที่เราจะได้สำรวจความลึกลับของธรรมะและชีวิตได้อย่างเต็มที่สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับฟังครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องฟังแล้วเก็ทของเรานะคะ เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ที่จะมาอัปเดตให้ฟังอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ